ครับมาดูกันเลยผมจะเอาคราบที่อยู่ในซอกนะแต่ด้านนอกเนี่ยมันปั่นได้นะแต่ว่าด้านซอกเนี่ยมันทำไม่ได้อันนี้ก็คือเอาน้ำยา สลายคราบแล้วไม่ออกนะ ถ้าว่าใช้นานๆสลายคราบมันจะกัดแม็กนะ ผมก็เลยมีเอาวิธีนี้แหละนะครับ คือล้างไม่ออก นี่ใส่ป้ายกับน้ำยาขัดนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับท่านเดี๋ยวจะรู้กันเลย โอ้ยผ้ากระดำเกิน เป็นใส่จิ้มกับน้ำยาขัดนะ เพราะว่าผมล้าง2 รอบแล้วมันไม่ออกเลย เดี๋ยวจะเอาน้ำยานี่แหละ เอาหมายแล้วก็ หุ้มด้วยผ้านะครับ นี่แย่ตรงตามซอกนะซอกแม็ก เพราะว่าลองแล้วไม่ออกเลย ก็ต้องวิธีนี้เพราะว่า ต้องลองดูครับ ถ้าว่าสลายครับนี่ก็คือทำแล้วมันไม่ออกนะ เนี่ย คือล้างตอนแรกมันไม่ออกอย่างเงี้ย นะตอนแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยขนาดเอาน้ำยาที่มันสลายแล้วก็ยังไม่ออกอีกนะถ้าว่าไปเอาน้ำยาแรงเกินเดี๋ยวมันจะแม็กมันจะเป็นรอยครับนี่ก็คือล้างเสร็จแล้วนะ ก็น่าจะยังไม่จบนะเดี๋ยวต้องเอาไปปั่นอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเงากว่านี้อีก นะจริงๆ คราบมันออกแต่มันหม่นนะทีนี้มันหม่นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำยา ขัดเคลือบใส่โฟมครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องปั่นเอาครับ ส่วนรูเล็กๆนี้ใบมันเข้าไม่ได้ ผมก็จะใช้โฟม นะขัด ใช้โฟมขัดครับ ขัดเพื่อให้มันเงา ตอนนี้ก็เริ่มเงาแล้ว ตอนแรกก็ ล้างไม่ออกนะล้างไม่ออก ก็ถือว่าหนักอ่ะตอนนี้ล้างขนาดใช้น้ำยาก็ยังเอาไม่ออกอีกก็เลย มีวิธีนี้เลยครับ ทีนี้เอาครีมขัดแล้วเดี๋ยว เราจะเอาผ้าเช็ดนะตอนนี้ความเงาขึ้นมาแล้ว เอาผ้ามาเช็ดเอา ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเดินไปเอาผ้านะครับ ตอนแรกหมองมากเลยหม่นเลย มันหม่นมันไม่เงาตอนนี้เงาแล้ว วิธีการทำล้อแม็กปั่นแม็ก ถ้าอย่างหน้ามันก็อย่างที่บอกครับเนี่ยมันปั่นได้นะมันจะเงา แต่ว่าในช่องเล็กๆเราทำไม่ได้ก็ต้องทำวิธีนี้นะครับก็โอเคเลย ก็ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเลยครับ มันไม่เป็นคราบนะ เพราะว่าเราเอาน้ำยาขัดเคลือบ ทั้งขัดทั้งเคลือบในตัวเดียวกัน ตอนนี้เงา โอเค สวย เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูนะครับ เป็นไงล่ะ โอเคนะครับเงาวับ แต่ว่ามันต้องมี ขัดตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ต้องมีด้วยโอเค วิธีการทำให้แม็กเงานะล้างแม็กแล้วก็มาปั่นครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัช ชัยภูมิมาด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชมนะครับนี่ ขอบคุณครับผม